รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เสด็จสู่ฟากฟ้าสุราลัย พระมหากรุณาธิคุณจารึกในใจไทยชั่วกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและบุคลากร บริษัทมีอินฟินิตี้ประเทศไทยจำกัด
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการทำงานทำเงินของเราในวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาพบกับเกษตรกรตัวอย่างครับผู้ที่อดีตเป็นถึงผู้บังคับการกองตำรวจสื่อสารและกองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ปัจจุบันนะครับได้นำเอาแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาใช้ในการประกอบอาชีพนั่นก็คือการทำเกษตรแบบผสมผสานครับรวมไปถึงการยึดหลักตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตอีกด้วยเราไปพบกับเรื่องราวและวิธีการทำงานทำเงินของพลตำรวจตรีพรกุศลยศธรหรือลุงติ่งเจ้าของสวนยศธร ออร์คิดกันเลยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่สวนยศธร ออร์คิดนะครับแล้วผมอยู่กับอดีตผู้บังคับการกองตำรวจสื่อสารนะครับพลตำรวจตรีพรกุศลยศธรนะครับอาติ่งสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บขอเรียกสั้นๆว่าอาติ่งนะครับ
ครับ
อาติ่งครับ
ครับ
สวนอย่างนี้นี่เกิดไอเดียยังไงครับถึงมาทำสวนกล้วยไม้ขนาดนี้
สำหรับไอเดียที่ที่เริ่มเริ่มทำตรงนี้ก็คือเอ่อภรรยาผมชอบกล้วยไม้
อ๋อ
นะครับ ก็เลยเอ่อมีแนวความคิดว่าถ้าเราเกษียณแล้วเนี่ยเราควรที่จะทำอะไรดี
ฮะ
ส่วนเพราะว่าผมเอง ผมชอบเกษตรอยู่แล้ว นะครับบ้านเดิมผมเนี่ยอยู่ที่บางหว่า
อ๋อ ครับ
นะครับ ตามคุณพ่อเข้าสวนมาตั้งแต่เด็กๆ ก็เลยชอบการเกษตร
ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่าจะต้องมีอาชีพ อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเพื่อจะมาหล่อเลี้ยงหลังเราเกษียณ
อืม
ก็เลือกอาชีพกล้วยไม้นะครับตอนตอนตอนนั้นตอนนั้นนะครับตอนนั้นก็เลือกเลือกอาชีพกล้วยไม้อย่างเดียว
แต่ตอนนี้ ตอนนั้นนะฮะอ่า ครับ
ครับ ตอนอายุสักห้าสิบห้าก็เริ่มทำกล้วยไม้ครับ
ครับ อืม แต่ตอนนี้นี่คือลุงติ่งเกษียณเรียบร้อยแล้ว
เกษียณเรียบร้อยครับ
ก็เลยมาทำทำเป็นเกษตรกรเต็มตัวละ
ครับเกษตรกรเต็มตัวแต่ว่า
เปลี่ยนจากพลตำรวจตรีมาเป็นนายเกษตร
ตัวจริงผมเลยแหละผมผมชอบตรงนี้มากกว่าเพราะว่าตอนนี้หมดหน้าที่เราแล้ว
เต็มตัว <laughs> ฮะ ครับ
นะครับก็ส่งต่อมอบหน้าที่ให้คนอื่นไปนี่ก็คืออีกชีวิตหนึ่งซึ่ง
อืม
ผมว่ามันจะเป็นตัวตนของผมแล้วก็ชอบมาก
อืม
แล้วก็ในระหว่างที่ผมรับราชการ
ครับ
ผมได้มีโอกาสนะครับ
ครับ
ได้ตามเสด็จพระองค์ท่าน
อา
ไปในพื้นที่ทั่วประเทศก็ไปได้เห็นท่านทรงงานหลายๆอย่าง
ฮะ ครับ
ก็ มีความรู้สึกประทับใจในพระองค์ท่านในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ
อืม
ก็ หลังจากที่ได้มาทำกล้วยไม้แล้วก็มีประสบการณ์ว่า เราเนี่ยทำอย่างเดียวไม่ยั่งยืน
อืม
ก็ต้อง สวนผสมไร่นาสวนผสมนะครับรู้จักพอเพียง
อา ฮะ
ก็ทำนึกถึงพระองค์ท่านแล้วก็จากประสบการณ์ที่ ที่ได้ได้จากตามท่านมา
เพราะฉะนั้นแสดงว่าสวนกล้วยไม้ตรงนี้นี่คือเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เมื่อก่อนเป็นหลัก
ครับ
แต่ตอนนี้แค่ส่วนหนึ่ง
แค่ส่วนหนึ่ง
ครับ
ก็คือแบ่ง แบ่งซอยจากเมื่อก่อนออกมาเลย
แบ่งซอยเลยครับ
เพราะอะไรครับ
ก็แนวความคิด ของพระองค์ท่านนะครับที่ว่าเเราจะต้องทำเกษตรไร่นาสวนผสม
ครับ อืม
นะครับแล้วก็พยายามใช้ธรรมชาติเข้ามาร่วมอย่างเช่นตามแนวตลิ่งนี่ก็จะเป็นพวกตะไคร้
อืม อืมตรงแนวนี้หมดเลยนะครับตะไคร้หมดเลย
นะครับ ฮะเป็นแนวกันแมลงด้วยอะไรด้วยนะครับมีมะพร้าวเพื่อค้ำยันตลิ่งนะครับคราวนี้
อ๋อ ครับ
มันอ่า ก็มาดูว่า เกษตรกรช่วงที่ สองสาม ปีมาเนี่ย
ครับ
ภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีกล้วยไม้ก็ล้มกันเยอะก็เลยไปดูว่า
ครับ
ควรจะทำยังไงนึกถึงพระองค์ท่าน
อ๋อ ก็ได้ไอเดียจากพระองค์ท่านมา
ได้ไอเดียก็เลยมาแบ่งส่วน
ครับ
ทำส่วนหนึ่งเป็นมะนาว
ครับ อืม
นะครับทำอีกส่วนหนึ่งฝั่งนู้นก็เป็นพวกกล้วยมะละกอ
ครับ
พืชผักสวนครัว
ครับ
นะเราอยู่ได้
อา
ก็ ตอนที่ช่วงมีข่าวว่า จะแล้ง
ครับ
ก็เลยนึกถึงพระองค์ท่านว่าพยายามมีน้ำหนึ่งในสาม
อืม ต้องมีน้ำ
ก็เลย ขุดลอกนะครับทำคูคลองเก็บน้ำ
เลี้ยงปลาได้อีก
เลยเอาปลาเลี้ยงลงไปต่อครับก็อยู่ในฝั่งนู้นนะครับก็
<laughs> นี่แทบแทบไม่ได้ไปไหนเลย ใช้เงิน เงินอยู่ในบ้านทั้งนั้นเลย
โอ้ยใช้ดิครับก็ใช้เลี้ยงลูกน้องใช้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
ทำนาสี่ไร่
โอ้ทำนาด้วย
ทำนาด้วยครับทำมาห้าครั้งแล้วครับ
โอ้โฮ
ครับ
นี่
ทำ
ได้ห้ามา ห้ารอบแล้ว
ห้ารอบแล้วครับอ่ารู้รู้แล้วว่าทำไมชาวนาเขาทำนาแล้วเขาถึง
โอ้โฮ นี่คุณผู้ชม
มีกำไรมีขาดทุนเพราะอะไร
เออ
แล้วเขาอยู่ได้ไหม
เออ
เหมือนที่พระองค์ท่านได้ได้ไปเห็นแล้วว่าจะต้องทำอย่างอื่นด้วยผสมกันไป
อื ม
ไม่ใช่ว่ารอแค่ รอข้าวอย่างเดียว
ไม่ใช่แค่รอแค่ข้าวอย่างเดียว
ไม่ได้ครับ
นะครับ
จะดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ครับ
อืม คุณผู้ชมครับ นี่เป็นตัวอย่างของบุคคลที่เจริญรอยตามพระราชดำรินะครับ แล้วก็ทำไร่นาสวนผสม
ครับ
จนมีทุกอย่างครับ นอกจากจะมีกล้วยไม้แล้ว ยังมีมะนาว มี อ่า
พืชผักสวนครัว
พืชผักสวนครัว มีข้าว
มีนา มีแปลงสมุนไพร
มีแปลงสมุนไพร
มีปลาแองไม้พืชผล
มีน้ำ มีปลา
มีปลา
โอ้โห คุณผู้ชมครับ นี่ ถ้า คือแทบไม่ต้องไปไหนเลยครับคุณผู้ชมสามารถหากินอยู่ในบ้านนี่คือพอเพียงจริงๆ
ครับ
ส่วนที่เหลือเราก็ขายออกไปถือว่าเป็นกำไร
ครับแบ่งปัน
อ่าแบ่งปันไปด้วย
แบ่งปันทำร้านกาแฟผมทำร้านกาแฟผมขายวิว
เออ
เพื่อให้คนมามีความสุข
ฮะ
กาแฟฟรีนะครับ
โอ้กาแฟฟรีด้วย
ครับ
โอ้ยอยากชิม <laughs> คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเดินไปดูตามจุดต่างๆครับที่ลุงติ่งได้ปลูกไว้อย่างเช่นสวนมะนาวแล้วก็ตรงนู้นเป็นนาแล้วก็มีสวนศึกษาให้ให้
นา ครับ
เยาวชนรุ่นใหม่ให้มาศึกษา
ครับ
พันไม้ด้วย
ไม้ไม้ยืนต้นนานาพันธุ์ในประมาณร้อยกว่าชนิดครับ
คุณผู้ชม
ผมมารวมๆมาไว้
ฮะน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ อย่างกล้วยไม้ที่ลุงติ่งทำไว้เยอะๆอย่างเงี้ยครับอย่างนี้เป็นพันธุ์เขาเรียกว่าพันธุ์อะไร
หวายครับ หวายครับ
หวาย
ครับ กล้วยกล้วยไม้นี่ต้องเข้าใจเขา
พันธุ์หวาย ฮะ
ถ้าถ้าหวายเนี่ยเขาจะอาศัยปุ๋ยจากกากมะพร้าว
อันเนี้ยนะฮะ
ครับกากมะพร้าวที่จะอยู่ด้านใน
อ่า ครับ
นี่นะครับเราก็จะฉีดปุ๋ยหรือว่าถ้าถ้าถ้าเป็นสายสายพันธุ์นี้ก็อย่างเงี้ยครับเป็นกากมะพร้าว
ครับ
เราก็จะฉีดปุ๋ยฉีดอะไรเขาก็จะซึมซับจากกากมะพร้าว
อืม
นะครับ แต่ถ้าเป็นตระกูลพวกแวนด้าก็จะอาศัยจากอากาศ
ครับ
ก็ไม่ต้องมีกากมะพร้าว
อ๋อ
ก็จะมีบางท่านก็มาถามผมว่าเอ๊ะทำไมของเขาทำไมไม่ออกดอกง่ายๆครับก็ เอ่อเราไปใช้น้ำประปาลดเขา น้ำประปาจะมีคลอรีน
เออ ครับ
เพราะนั้นนะถ้าเราจะใช้น้ำประปาเนี่ยเราควรที่จะกักน้ำไว้ซะก่อน ให้คลอรีนมันระเหยไปแต่แล้วเขาก็ไม่ต้องการเยอะนะครับเขาก็ต้องการแค่
อืม อืม ฮะ
บ็อกกี้ฉีดไปที่
อา นิดหนึ่ง
กากมะพร้าวครับ
นิดหนึ่งนิ
ครับ
ไม่ต้องเยอะอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเยอะครับ
เวลาฉีด
ไม่ต้องเยอะครับแล้วก็กล้วยไม้หวายเนี่ย
อ๋อ <clears throat>
ต้องการแสงแดดนะครับ บางคนไม่เข้าใจเอาไปหลบไว้ในร่ม
อืม ครับ
ก็ไม่ออกครับสแลนนี่เอ่อเป็นกรองแค่นั้นเองสแลนนี่ก็ต้องใช้ประเภทห้า
ไว้แค่กรอง
ห้าสิบ ห้าสิบ
ครับ
นะครับ คือแกงกองกองแสงไว้ครึ่งนึงเขาต้องการแสงด้วยแล้วต้องการความชื้นด้วยเขาต้องการความชื้นจากด้านล่างขึ้นมานะครับ
ครับ อา ครับ อืม อืมแล้วก็ในส่วนส่วนโซนนี้ก็จะเป็นที่เลือกมาเป็นมะนาว
โซนนี้ก็จะเป็น ครับเป็นมะนาวนะครับตอนนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ซึ่งจะมีมะนาวหลายพันธุ์
ครับ
นะครับก็จัดโซนตรงนี้ผมผมได้คำนวณก็คือ
อืม
เราใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงก็คือใช้ structure เก่า
ครับ
นะครับไม่ต้องไปปรับปรุงอะไรมากมา
ไม่ต้องไปรื้อใหม่ไม่ต้องทำใหม่
ครับ